การไปหัวหินในครั้งนี้ ผมเดินทางด้วยการนั่งรถไฟจากสถานีธนบุรีด้วยขบวน สองห้าห้า ค่าโดยสาร สี่สิบสอง บาท แล้วในเวลา เจ็ดโมงครึ่ง รถไฟก็เริ่มเคลื่อนขบวนออกจากสถานี ระหว่างทางก็มีพ่อค้าแม่ค้านำของขึ้นมาขาย ก็อดใจไม่ได้ จึงได้ซื้อมานิดหน่อย หลังจากที่ได้เพลิดเพลินกับการกินและชมวิวแล้ว ก็ได้หยิบหนังสือที่เตรียมมาขึ้นมาเปิดอ่าน ในเวลาเกือบจะบ่ายโมง ผมก็มาถึงยังสถานีหัวหิน จากนั้นผมก็ได้เดินต่อไปยังที่พัก เพราะดูจากในแมปแล้วก็อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ ระหว่างทางก็มีความกังวลอยู่บ้าง เพราะว่าไม่ได้จองไว้ก่อน พอมาถึงยังคอซ่าเบส ก็ได้โทรสอบถามจากเบอร์ที่เคาน์เตอร์ โชคดีที่ยังมีว่างอยู่ หลังจากที่ได้โอนเงินไปจ่ายค่าที่พักแล้ว ก็นำเป้เข้าไปเก็บไว้ในห้อง ก่อนที่จะออกไปเดินเล่นชายหาดที่อยู่ใกล้ๆผมเดินเข้าตรงสถานีอุทกศาสตร์หัวหิน ไม่นานนักก็มาถึง หลังจากที่ได้นั่งชมวิวอยู่พักใหญ่ ก็ได้ตั้งเป้าหมายใหม่ไว้ในใจ ว่าจะเดินไปที่สะพานปลา แต่ฝนก็ได้เทลงมา จึงเดินกลับไปที่พักก่อน เมื่อฝนหยุดแล้วก็ได้มาตามที่ตั้งใจไว้ แต่ก่อนจะเดินมาถึงก็เกือบจะถอดใจไปแล้วเหมือนกัน โชคดีที่คุณป้าขายหมูปิ้งที่อยู่ตรงแยกนั้น คงเห็นผมยืนงงๆกับแอ่งน้ำตรงหน้าอยู่ ท่านจึงบอกผมว่าเดินไปได้ แต่เดินริมๆนะ ระวังรองเท้าเปียก ผมก็ได้ขอบคุณคุณป้า แล้วเดินต่อไป โดยทิ้งความกังวลไว้ที่แอ่งน้ำนั้น แล้วได้เก็บเอาน้ำใจที่ได้รับมาบันทึกเก็บไว้ในความทรงจำ หลังจากที่นั่งคิดเรื่อยเปื่อยอยู่สักพัก ก็เริ่มหิว จึงขอไปฝากท้องที่ร้านเจ๊กเปี๊ยะ ใช้เวลาเดินจากสะพานปลาไปเพียง แปด นาที เมนูแรกที่ผมสั่งมาคือทะเลจุ่ม กุ้งตัวใหญ่ๆ สามตัว ปลาชิ้นโต และหมึกมาแบบเต็มจาน มาพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้าน เซตนี้ราคา สองร้อย บาท ถือว่าคุ้มค่าและเยอะมาก แต่ผมดันหน้ามืดตอนสั่ง เลยสั่งหมึกผัดไข่เค็มมาอีกจาน จานนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และในวันนี้ก็จบลงด้วยความอิ่มท้องและอิ่มใจ เช้าวันที่สอง เริ่มต้นด้วยข้าวต้มปลา ชามนี้ราคา หกสิบ บาท ที่ร้านแนบเคหาสน์ น้ำซุปเข้มข้นกลมกล่อม ปลาชิ้นโต กับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวรสจัดจ้าน ที่ร้านนี้เขามีขายติ่มซำด้วยนะครับ ลองแวะมาทานดูกันได้นะหลังจากนั้นผมก็ได้เรียกแกร็บเพื่อไปยังจุดหมายต่อไปตามที่ใจอยาก ใช้เวลาเดินทางเพียง สิบ นาทีก็มาถึงหาดสวนสนปฏิพัฒน์ในวันนี้ชายหาดค่อนข้างจะเงียบสงบ อาจเป็นเพราะว่ายังเช้าอยู่ จึงมีเพียงแค่ผมเท่านั้นหลังจากที่ได้นั่งอ่านหนังสือ และนั่งฟังเสียงคลื่นอยู่หลายชั่วโมง ก็ได้เวลากลับ แต่ก่อนที่จะกลับเข้าที่พักนั้น ผมก็ได้แวะที่ร้านเจ๊แมวก่อน ผมได้สั่งข้าวต้มปลาและปลาลวกมาทาน น้ำซุปมีรสชาติเบาๆ แต่กลมกล่อม ปลาที่ลวกมาได้อย่างพอดี ทานพร้อมกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวลงตัวมากไม่แปลกใจเลยว่าระหว่างที่ผมทานอยู่นั้น มีคนโทรเข้ามาสั่งจองกันไม่ขาดสายเลย หลังจากที่ผมได้ทานเสร็จแล้ว ก็ได้กลับไปยังคอสตาเบส เพื่อพักผ่อน เก็บแรงไว้เดินเที่ยวในวันพรุ่งนี้ เช้าวันที่สาม ตอนแรกจะเดินไปซื้อหมูปิ้งที่ร้านลุงแต่ แต่ระหว่างทางนั้นได้ผ่านร้านโจ๊กเจ๊แอน ผมเลยแวะเข้าไปก่อน ผมได้สั่งโจ๊กสามไข่ใส่ทุกอย่างมา เป็นโจ๊กที่เนื้อเนียนละเอียดมาก และผมก็ได้สั่งขนมจีบมาอีกหนึ่งจาน จริงๆคืออิ่มมากแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ได้ละทิ้งความตั้งใจแรกไป ใช้เวลาเดินไม่นานก็มาถึงร้านหมูปิ้งลุงแต่ ได้หมูมาอีกห้าไม้ จากนั้นก็ได้เดินไปที่จุดหมายต่อไป คือหาดหัวหิน ในระหว่างที่เดินเล่นอยู่นั้น ก็ได้มีเจ้าถิ่นเข้ามาทักทาย ขอเรียกว่าเจ้าดำแล้วกันนะ
ฮะเอาหมูเหรอ ไม่จะซื้อไปกิน มาไปแล้ว
ถึงแม้ว่าผมนั้นจะไม่ได้ให้ในสิ่งที่เจ้าดำต้องการ แต่เจ้าดำก็ยังคงเดินตามอยู่ห่างๆ แล้วเราทั้งคู่ก็ได้แยกกันตรงศาลเจ้าแม่ทับทิม ผมได้แต่คิดอยู่ในใจว่าในวันพรุ่งนี้ก่อนจะกลับ จะแวะซื้อขนมมาฝากนะ ความคิดนี้เป็นเหมือนการบรรเทาความรู้สึกบางอย่างภายในใจ ที่ยังคงค้างค้างอยู่ ผมได้หยุดพักเพื่อถ่ายรูปและชมวิวอยู่ตรงศาลเจ้าแม่ทับทิมสักพักหนึ่ง ก่อนที่ผมจะเดินต่อเพื่อกลับไปที่พัก ก็ได้แวะไปทักทายกับคุณป้าขายหมูปิ้ง ที่ช่วยบอกทางเมื่อวันก่อน หากใครผ่านมาลองแวะมาทักทายและอุดหนุนหมูปิ้งได้นะครับ จากนั้นในเวลาบ่ายโมง ผมก็ได้เดินออกมาหาของกินอีกครั้ง ร้านเจดินก๋วยเตี๋ยวเรือ สามารถเข้าจากทางซอยแนบเคหาสองได้เหมือนกันนะ วันนี้ผมได้สั่งเส้นเล็กเนื้อใส่ทุกอย่างมาให้เยอะและรสชาติกลมกล่อมมาก ชามนี้ราคา หกสิบบาท ใครชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือ ลองแวะมาลิ้มลองกันดูนะครับ ในเวลาบ่ายสองโมงกว่าๆ หลังจากที่ฝนนั้นหยุดตก ผมก็ออกมาเดินชายหาดที่อยู่ใกล้กับที่พัก โดยมีเป้าหมายไว้ในใจ ว่าจะเดินไปยังร้านคาเฟ่ลับๆแห่งหนึ่ง ทั้งที่ตัวเองนั้นก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว ว่าพี่เขาอาจจะไม่เปิดร้านในวันที่ฝนตก แต่ด้วยความดื้อของตัวเอง ก็ได้นำพาตัวเองเดินมาจนถึงยังตำแหน่งที่ร้านตั้งอยู่ แม้ในวันนี้ผมนั้นไม่ได้พบเจอและลิ้มลองเมนูต่างๆ จากร้านลับๆแห่งนี้ แต่ผมก็อยากจะแนะนำและบอกต่อ หากเพื่อนๆพี่ๆ มาเที่ยวที่หัวหิน ลองแวะมาที่ร้าน Local Cafe หัวหินกันนะครับ เช้าของวันที่สี่ ในวันนี้เป็นวันที่ผมต้องเดินทางกลับแล้ว ถึงแม้ว่าในใจยังรู้สึกอยากที่จะอยู่ต่อ แต่เมื่อได้นั่งคิดและจัดลำดับความสำคัญแล้ว การกลับไปเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมในการทำงานนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า หลังจากที่ตัดสินใจได้แล้ว ก็ไปอาบน้ำและเก็บของใส่เป้เพื่อเตรียมตัวกลับ แต่ก่อนที่จะกลับ ก็ไม่ลืมที่จะส่งข้อความไปบอกคุณพี่อิมเจ้าของที่พักแห่งนี้ เพื่อบอกลา อยู่มาทั้งหลายวันไม่ได้เจอแดด แต่พอวันจะกลับ แดดแจ่มใสดีจริงนะ หลังจากที่บ่นเสร็จ ก็ได้แวะไปซื้อขนมไปให้เจ้าดำสักหน่อย จากนั้นก็ได้ผ่านไปบอกลาคุณป้าขายหมูปิ้ง ก่อนจะเดินต่อไป การที่ได้เดินเที่ยวที่หัวหินในครั้งนี้ แม้จะเหนื่อยอยู่บ้าง แต่การได้เดินลัดเลาะไปในที่ต่างๆ ก็ทำให้ได้เห็น พบเจอ และสัมผัส กับสิ่งต่างๆแบบช้าๆ ได้เห็นรอยยิ้มจากผู้คน แม้ไม่ได้พูดคุยหรือรู้จักกัน เพียงแค่สบตา ก็พร้อมแต่ยิ้มให้กัน ตลอดเส้นทางที่ได้เดินผ่าน ในขณะที่เดินอยู่บนชายหาดนั้น ผมก็พยายามมองหาเจ้าดำ แต่สุดท้ายแล้ว วันนี้เราก็ไม่ได้เจอกัน